ไม่รู้จะขายไหนตำรวจก็อยู่ใกล้ๆนี้ด้วยประเด็นอะ
อืม
ขายเมืองบนดีไหม ย้ายโซน
ที่ไหนก็ได้ ไม่ค่อยเห็นคนเลยตอนจะขายเนี่ย ตอนไม่ขายนี่แม่งเพียบเลย
ใช่ ไม่เดินกัน เดินกันเพ่นพ่านเลย
หรือว่าเราโดนแกง คนไปไหนหมดวะ นี่
ขายแถวนี้ก็เสี่ยงมันเสี่ยงนะพี่ ต้องมาข้างบนอีกหน่อย
ขายตรงไหนก็เสี่ยงพี่ก็ติดคุกเหมือนเดิมเราจะติดคุกกัน
ไม่ติดเราไม่ติด
ไม่เหลือ นี่ รถพังอีกแล้วอ่ะพี่
ใช่เหรอ
เออ
ครับ มันไม่ได้เจ๊เดี๋ยว
โอ้ยมันไม่ซื้อเหรอ
ไม่ซื้อ
บักหา กูต่อยแมงเหยียดแมม
เสียงหวอ
โอ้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  no no โอ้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  no no มันวิ่ง เนียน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  เราต้องขับไปที่ที่แบบเขาโอ้
ไป
โอ้ยพอเหอะกูยอมแพ้ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย เบอร์ ไอ้เหี้ย
อีกคนนึง
อะไรวะเนี่ย
อีกคนนึงคุณโซ
ตลกอ่ะเมื่อกี้คุณตำรวจเห็นปะเมื่อกี้คุณตำรวจเห็นปะ
ピリウィマウェリモモウィバウェリモティリティリティティリリリティリドテレウィモ。